เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาพบกับครูใหญ่ที่โหดที่สุดนะครับ ในโรงเรียนแห่งนี้ เพราะว่าได้ F กันหมดเลย กดเล่นเลยดีกว่า โหมดเรื่องราว อันนี้อะไรอะล็อกต้องปลดล็อกด้วยเหรอ งั้นเข้าไปที่โหมดเรื่องราวกัน กรอกกรอกโอ้มีคนหลับนะครับ แล้วก็มีเบอร์เกอร์น่ากิน แล้วก็นั่งเรียนอยู่ นี่มันอะไรกันเนี่ย แกรนนี่กับครูบอดี้ก็อยู่ตรงนี้ด้วย พูดคุยกับคุณครูที่กักตัวอยู่ กักตัวหรือหลับ <laughs> โอ้ยมาปลุกฉันทำไมเนี่ย กดต่อไป ฉันนั่งตรงนี้เป็นเวลา4 ชั่วโมงแล้วนะ คุณครูก็บอก ฉันไม่สนใจพูดคุยกับอาจารย์ใหญ่ ฉันจะหลับอะไรเนี่ย มาเรียนแต่มาหลับ ต้องไปหาครูใหญ่แล้วเนี่ย ออกจากชั้นเรียนที่นี่กันพวกเรา โอ้โห มาเรียนแล้วไม่ได้เรียนคืออะไรเนี่ย โอ้โห กับดักเพียบเลย นี่มันอะไรเนี่ย หนักเอาการเลยปะหลีกเลี่ยงนะครับ กับดักตรงนี้ปึ๋งจืดจืดอึ๊บจึ๊บอ่ะหลบได้ฟึบฟึบมาฝั่งนี้ แล้วก็วาร์ปตรงนี้อ่ะเข้ามาแล้ว โอ้โหเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บระวังลื่นนะทุกคนฟึบฟึบนี่แกรนี่บอกอะไรเนี่ย น้ำหกเต็มห้องไปหมดเลยปะเราขึ้นกันต่อนะครับ ลูกศรชี้ไปตรงนี้นะครับ ไปที่ห้องนี้ ดูเหมือนว่าห้องนี้จะมีครูใหญ่หรือเปล่า นี่ไง ครูใหญ่ของพวกเรา มี
อะไรเหรอ มาที่นี่ทำไม
ขอโทษนะครับ ผมแค่อยากจะขอ
ไม่มีใครออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก
ไม่ หนีแล้ว สร้างบันไดเหรอ สร้างบันไดยังไงอะสร้างบันไดตรงนี้ กด E ฟืบนี่สร้างบันได ออกจากที่นี่ด่วนเลยพวกเรา กด E วางไม่ได้ กด E แล้ว อ๋อ กดค้างนี่ กดค้างถึงจะวางได้นะครับ เราต้องออกไปจากที่นี่ ไม่ เอาอันใหญ่ก่อน กดค้างอ่ะ แล้วก็ไปตรงนู้น แล้วก็วางได้แล้ว แล้วก็มาตรงนี้ ครูใหญ่โหดสุดๆไปเลยยังไม่ทันพูดอะไรเลยเนี่ยฮึบแล้วก็วางปึ๊บเรียบร้อย กระโดดออกจากที่นี่ได้แล้ว เอาติด <laughs> ออกไงอ่ะ อ๋อมากดสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็เพ่นเลยโอ้ถึงว่าออกไปไม่ได้ แกรนนี่ออกไปก่อนแล้ว มีรอยเท้าด้วยนะครับ แกรนนี่ทางนี้เหรอ เอาทางนี้ตันนะครับนั่นแสดงว่าตามรอยเท้าไป เงี้ทำไมมันตันหมดเลยในทางนี้ แกรนนี่ตามรอยเท้าน่าจะถูกต้องนะ นี่ไง เห็นมาปึ๋งเราวาร์ปมาแล้วนะครับ โอ้โห นี่คือวิชาวิทยาศาสตร์หรือเปล่า เป็นห้องแลบนะครับ นี่เราต้องผสมยาเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นสูตรใช่ไหมเราต้องเอาสมุดสีน้ำเงินก่อน อยู่ตรงไหนอะโอ้โห เต็มไปหมดเลย นี่ใช่ไหมสมุดสีน้ำเงินนะครับ ไปผสมฟืบอ่ะเขาบอกว่ากระดาษสีขาวเหรอ กระดาษชำระ ฝั่งไหนนี่วืบแล้วก็ฟืบผสม แล้วก็ขวดสีเหลือง อันนี้อ่ะเรียบร้อยนะครับ โอ้โห เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์ไปในตัวนะครับ ผสมแล้ว แล้วก็เอาไปใส่ อะไรอ่ะวางไว้ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงใส่ไมโครเวฟวืบอ่ะใส่ไมโครเวฟนะครับโอ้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 เครื่องระเบิดโด เครื่องระเบิดแล้วลงไปเลยจ้า ดูเหมือนว่าครูใหญ่ อยู่ในห้องน้ำ นี่ไง น่ากลัวสุดๆคลิกที่ตู้ล็อกเกอร์แล้วหากุญแจคลิกที่ตู้ล็อกเกอร์แล้วหากุญแจเร็วด่วนเลยก่อนที่ครูใหญ่จะโผล่ออกมาข้างบนมีไหมข้างบนกุญแจอันนี้มีไหมยังไม่เจอเลยทุกคนกุญแจกุญแจกุญแจนี่ไงเจอกุญแจแล้วแล้วก็มาไขตรงนี้นะครับ เราต้องเพ่นแล้วโอ้เลเซอร์เต็มไปหมดเลยฟืบนี่มาค่อยๆค่อยๆไปถึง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 อ๋อนี่เป็นรองอาจารย์ใหญ่นะครับเราสามารถเป็นได้ลองดูมะรองอาจารย์ใหญ่นะครับ599เต้เดิงฉันเป็นรองอาจารย์ใหญ่เรียบร้อยแล้วเป็นไงอ่าฮ่าแกรนนี่บอกโอ้ได้อะไรเนี่ยโอ้สวัสดีฉันเองต่อตอปิโด <laughs> ไม่ต้องตกใจกัน <laughs> แงนี่ต่อตอปิโดเหรอตกใจหมดเลยคลิกเส้นเหรอเรียงเส้นให้ถูกต้องโอเคฟึบดิฉันเป็นรองอาจารย์ใหญ่แล้วไม่ต้องกลัวนะทุกคนฟึบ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 เรียงเส้นให้ถูกต้องนะครับสีเขียวจึ๊บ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 นี่แล้วก็ออกมาได้นะครับมารองอาจารย์ใหญ่จะเดินแล้วฟึบฟึบโอ้ตุยหนุยมากดึงดึงดังดึงดัง checkpoint ดึงดังจืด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 ดีออกกำลังกายนะครับนี่สุขภาพจะได้แข็งแรงเหมือนคุณครูนี่เป็นไง ฟืบพุงพุ้ยเชียร์น่ารักนะครับฟืบขึ้นข้างบนปีนโหปีนยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้โห หลบไปอาจารย์ใหญ่มาไม่ใช่อาจารย์ใหญ่สิรองอาจารย์ใหญ่มาฟืบดี กระโดดข้ามกระโดดข้าม checkpoint ไปทางนี้นะครับตรงนี้มีลิฟต์อยู่กดแล้วคูบอดีฟืบโอ้แกนี่ไปไม่รอเลยแล้วยังไงต่อเนี่ยอันนี้มีเสียงไซเรนด้วยกดได้ปะ <laughs> กดเสียงไซเรนก็ได้นะครับชั้น4แล้วเอ้า นี่เหมือนเรากำลังจะขึ้นไปโอ้เกิดอะไรขึ้นลิฟต์ติดอยู่เหรอฉันจะออกจากที่นี่อย่างไรเนี่ยกดเสียงไซเรน มาแล้วเชือกฟืบเกาะเชือกขึ้นไปโอ้รู้สึกว่าจะติดพุงนะครับขึ้นไปไม่ได้ติดพุง รองอาจารย์ใหญ่ขึ้นไปไม่ได้ทุกคนช่วยด้วยขึ้นได้แล้วโอเค <laughs> นึกว่าจะติดนะครับแล้วก็ขึ้นบันไดอันนี้ฟืบขึ้นบันไดอันนี้ แล้วก็ปีนจึงปีนขึ้นไป checkpoint จึ๊บกระโดดขึ้นปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ไปตรงโน้น checkpoint ขึ้นบันไดฟืบบินขึ้นไปเลยดีแล้วก็มาทางนี้จึงขึ้นบันไดไปต่อเวิบเวิบเวิบโอ้โหปีนยากมากเลยฟืบตรงนี้มาแล้วแล้วก็เข้าประตูนี้ใช่ไหม มีเลเซอร์อีกแล้วโอ้อาจารย์โดนเลเซอร์แล้วล่ะ อาจารย์ต้องโดนให้ได้นี่อาจารย์ให้โดนให้ได้วึบปึ๋งปึ๋งโอเคผ่านมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาทางนี้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันโรงอาหารนี่นาไม่รู้จะเจอกับอะไรบ้างต้องเพนก่อนแล้วมีกุญแจอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ไปค้นหาร้านอาหารมันจะมีกุญแจอยู่นะครับต้องการกุญแจตรงนี้เดี๋ยวนะแล้วกุญแจอยู่ตรงไหนนี่ไงเจอพอดีเลยเรียบร้อยเราได้กุญแจมาแล้วแล้วเราก็ไขไปเลยปึ๋งอ่ะโอเคไขมาแล้วนี่อะไรอ่ะอาหารเหรอพิซซ่าหกเลอะเต็มไปหมดเลย สะสมอะไรสักอย่างนะครับสลับปุ่มเหรอปุ่มอันนี้เหรอต้องกระโดดวึบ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 กด E โอเคจึงจึงจึงกด E อ่ะอันนี้กระโดดง่ายหน่อยจึงจึงกระโดดครูบดีช่วยกันเร็วขาดเท่าไหร่ขาดอีก3ปึ๊บอันสุดท้ายอยากกินพิซซ่าจังเลยหิวจังมีใครชอบกินพิซซ่าคอมเมนต์บอกกันได้นะฉันชอบกินมากๆเลยโดยเฉพาะไก่อ่ะเปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้ปีนเชือกขึ้นไปอ๋อนี่ไงโอ้วูบเข้ามาแล้วในเตาผิงนะครับอ๋อใช่เตาผิงไม่ได้ <laughs> แล้วก็มาที่ห้องใต้หลังคานะครับค่อยๆเดินนะครับโอ้โหดีไง <laughs> เดินยากมาก โอ้ อ่ะขอเป็นร่างธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยเป็นรองครูใหญ่ตอนท้ายแล้วกันอันนี้น่าจะเดินง่ายกว่านะครับวืบมาทางนี้อุ้ยนี่มันรูปภาพของครูใหญ่นี่นา
คิดว่าจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่ได้อะเหรอไม่มีทางหรอกอย่าลืมสิฉันเห็นพวกแกตลอดเวลา
แย่แล้วโอ้เขาเห็นเราตลอดเวลานะครับแสดงว่ามีกล้องวงจรปิดมาทางนี้ข้ามมาเฮ้ยจึ๊บจึ๊บ checkpoint แล้วก็กระโดดฟืบฟืบยังได้อยู่มาสิตามมาให้ทันครูใหญ่ดิวืบมาแล้วหนีออกจากที่นี่เร็ววืบลงปล่อง checkpoint อ่ะลงมาที่ห้องพลังงานไฟฟ้าเหรอห้องเก็บของกดปุ่มสวิตช์ตรงนี้เพื่อเปิดก่อนปึ๋งเปิดตรงนั้นก็จะเปิดขึ้นมาเอาบันไดแล้วเราก็เอาไปวางตรงนี้วางเรียบร้อยโอเคไป checkpoint ทางนี้มีรอยเท้าอยู่นะครับมีใครกำลังหลับอยู่ในนี้เนี่ยตามรอยเท้าไปดีกว่าเผื่อจะเป็นทางที่ถูกต้องนะครับตามรอยเท้าไปแล้วเขาก็บอกว่าให้ลงตรงนี้ข้างหน้าออกจากทางระบายอากาศแล้วเย้ วืบออกมาตรงนี้มาที่ห้องน้ำนะครับฟึบฟึบฟึบค่อยๆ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 ดูดเดี๋ยวนะมี2ทางขยะกับส้วมอ่ะมาตรงขยะก่อนนะครับได้ขยะมาเป็นค้อนแล้วเราก็มาทุบตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บโอ้ลงมาแล้ว ลงมาที่ไหนเนี่ยขอเปลี่ยนร่างก่อนฉันเปลี่ยนร่างเรียบร้อยเป็นไงรองอาจารย์ครูใหญ่ เดี๋ยวนะเรียกปุ่มทั้งหมดเพื่อเปิดสวิตช์น่าจะยากขึ้นนะครับหลบก่อนจึงนี่สบายมากมันไม่เร็วมากนะครับเลเซอร์นี้เพื่อนๆน่าจะกดได้นะไปแล้วแกดี้ เหลืออีกสวิตช์เดียวแน่เลยวืบจืบหลบลีหลบได้แล้วอันนี้อันสุดท้ายแล้วแกนี่แต่ของแกนี่ไม่รู้เหลือกี่อันนะครับ <laughs> คนละอันกันนะครับนี่ตรงอันนี้แล้วก็กดสวิตช์ ทางออกได้ปรากฏขึ้นมาแล้วใช่ไหม ปะกระโดดหวืม เย่ checkpoint แล้วเอายังไม่จบเหรอเนี่ยโอ้น้ำเน่ามากพวกเราระวังสารเคมีสารสกปรกทั้งหลายนะขึ้นบันไดขึ้นไม่ได้อ่ะเนี่ยติดนะทุกคนอ๋อได้แล้ว <laughs> โอ้ลำบากมากล่างนี้ฟืบเดี๋ยวไปฝั่งนี้เอ้าโอ้ไม่ รอครูใหญ่จมน้ำแล้ว อ่ะลองครูใหญ่จะปีนเชือกขึ้นไปแล้วว้าวโอ้โจโจโจ ไปเลยมาออกมาแล้วนะครับเอ้าทำไมกลายเป็นคลุกเนี่ยเดี๋ยวนะโดนล็อกปลดล็อกกุญแจเหรออ๋อให้กดหยุดปึ๊บ แล้วก็หยุดหยุดสีเขียวหยุดเรียบร้อยปลดล็อกได้แล้วไปกันต่อนะครับ ดี checkpoint เอ๊ะอย่าบอกนะว่าโอ้โห โอ้ครูใหญ่
โอ้ไม่มีทางหนีออกจากที่นี่ได้หรอกแปลกใจจังที่มีเรื่องแบบนี้นี่คือจุดจบของพวกแก
อุ้ยแย่แล้วจุดจบใครกันแน่นี่ฉันก็มีบาซูก้านะ เอายิงไงอะ ล่างนี้ยิงไม่ได้ช่วยหน่อย <laughs> ล่างนี้ยิงไม่ได้ ทำไมอะยิงไม่ได้นะครับไม่มีบาซูก้ากลับล่างไงทุกคนเอาทำไมเล็งแต่ฉันคนเดียวเล่า ว้าว มาครั้งนี้ฉันถือบาซูก้าได้แล้วโอ้โหตอนแรกยังถือไม่ได้นะครับยิงไปเรื่อยๆนะครับนี่เอาไปเฮ้ยโอ้โหแรงมากมาอย่างรวดเร็วเลยนี่เอาไปกินเอาไปกินเฮ้ยกระโดดหนีหลบนี่เอาไปบาซูก้าหนังสือ <laughs> กว่าจะผ่านนะครับโอ้ได้กุญแจมาน่าจะบั๊กนะครับลองครูใหญ่บั๊กเรียบร้อยเหรอ เสร็จแล้วทุกคนแกรนนี่ครูบอดี้ไงเพิ่งเสร็จเหรอฉันจัดการมันตั้งนานแล้วอะไรเนี่ยอันนี้คือปุ่มออกหรือเปล่าเนี่ย ปลดล็อกโหมดยากนะครับก็จบไปนะครับสำหรับอันนี้นะครับใครอยากเล่นโหมดยากก็ไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วกับเกมอะไรเนี่ยปีศาจหนีออกจากปีศาจครูใหญ่นะครับบ๊ายบาย